จะมาแจ้งสำหรับพี่ๆรปภชายทุกคนนะคะ ขอรับสมัครรปภผู้ชายนะ ขอรับ 18 ปีบริบูรณ์ถึง 48 ปีนะคะ ขอสูง 160 ขึ้นไปนะ ร่างกายแข็งแรงรูปร่างสมส่วนไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีคดีร้ายแรงนะคะ ขอรับหน่วยงานในกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนะคะ ค่าแรงต่อวันจะอยู่ที่ 600 บาทถึง 640 บาทนะ เบี้ยขยันจะอยู่ที่ 400 บาทถึง 2,100 บาทต่อเดือนนะคะ มีเงินเบิกด้วย 4,000 บาทสำหรับพนักงานคนใหม่นะ แล้วก็เงินเบิกฉุกเฉินต่อเดือน 2 บาทนะ บ้านพักฟรี 4 เดือนนะจะมีเบาะนอนและมีพัดลมให้นะคะ ส่วนหมอนผ้าห่มผู้สมัครเตรียมมาเองนะคะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ เตรียมมาเองนะ สมัครฟรีอบรมฟรีบ้านพักฟรีค่ะ ระหว่างอบรม 4 วันและ 5 วันนะคะ จะมีสวัสดิการและงานเช้าและอาหารกลางวันฟรี 2 มื้อตลอดอบรมเลยค่ะ และมีที่พักนอนแอร์นะคะ อบรมจบรับเงิน 800 บาท และ 1,000 บาทนะจ๊ะ อบรม 4 วันรับ 800 อบรม 5 วันรับ 1,000 บาทนะคะ และวันที่ 5 เริ่มงานเลยค่ะ รับชุด 2 ชุดไปใส่นะ ชุดรปภของบริษัทเลยนะจ๊ะ เงินเดือนจะออก 2 ครั้งต่อเดือนนะ ออกวันที่ 15 และสิ้นเดือนนะจ๊ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เดินทางเข้ามาสมัครงานจากต่างจังหวัดนะ สามารถนำตั๋วรถมาเบิกคืนกับบริษัทได้นะคะ ตั๋วที่เบิกได้จะมีตั๋วรถทัวร์ ตั๋วรถไฟและรถตู้นะคะ แต่รถตู้ต้องมีนามบัตรและเบอร์โทรศัพท์ของรถตู้ด้วยนะ นำมาเบิกคืนกับบริษัทเลยค่ะว่า พี่ครับผมมาสมัครงานจากต่างจังหวัดครับ เบิกค่าเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ก็เบิกคืนได้ตามจริงนะคะ ขอแค่มีหลักฐานยืนยันว่ามาสมัครงานจริง ๆนะคะ ขอรับคนที่พร้อมเดินทางเข้ามาสมัครงานไม่ใช่ว่าแบบผมยังไม่มีค่าตั๋วเดินทางครับพี่ผมขอเงินกับพี่ได้ไหมแล้วเงินเดือนออกแล้วผมโอนให้อย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ทางเราไม่มีนโยบายให้ผู้สมัครยืมเงินหรือว่ามาขอเงินกับเรามาเพื่อมาสมัครงานนะคะ